ญาติโยมทั้งหลายได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ทุกวันนี้นะ ญาติโยมก็สังเกตดูเอาเอง หรือสัตว์เป็นนกเป็นอะไรต่างๆบางทีเราเลี้ยงเราหวงแหนเราห่วงใยมันนะบางทีมันเป็นลูกชายของตนบางทีเป็นลูกสาวที่เลี้ยงกันอยู่ในทุกวันเนี่ย รักแต่ดมกันอยู่ดมหมานะบางคนนะ เพราะมันเป็นลูกแต่ก่อน ลูกเป็นหลาน นี่มันเป็นเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้ เหตุฉะนั้นอาตมาเห็น อาตมาไปที่สหรัฐอเมริกาเมืองบอสตัน อาตมาดูแล้วจึงเห็นชัดเจนว่า สุนัขของฝรั่งมันวิ่งมาหาอาตมา แต่อาตมาก็เห็นอยู่ ที่น้ำตกในแองการามัน นอนภาวนายังเห็นก่อน4 วันจึงไปเจอเขา มันขโมยเอาของที่จะใส่บาตรนี่เตรียมว่าจะไปใส่บาตรแล้วมันเป็นนักเรียนมันก็เลยมาขโมยกินก่อนมัน ขโมยแล้วก็ไปโรงเรียนขโมยที่จัดไว้ ตายไปแล้วไปตกนรกมาเกิดเป็นสุนัข เป็นสุนัขดำๆตัวดำๆเหมือนกันตัวใหญ่ อาตมาไปบ้านเขาบ้านโยมบ้านฝรั่งเขานิมนต์ไปฉันข้าว มันวิ่งมาเจ้าของบ้านเขาก็ร้องเกี่ยวกล่าว ว่ามันกัดคนมามันวิ่งมาแล้วมันมาเลียขาอาตมาเปียกหมดเลยขานี่ มันมาบุกสบงนี่ เจ้าของเขาก็อัศจรรย์ว่าหมามันดุมันกัดคนแล้วมันทำไมมันมาเลียขาอาตมา มาเดินเข้าไปในบ้านไปนั่งเก้าอี้มันก็มานั่งเฝ้าอยู่อาตมาอยู่ มานั่งเฝ้าอาตมาอยู่แล้วนั่งอยู่ทางข้าง แปลกไม่ยอม หมาเท่านั้นก็ไม่เคยเห็นอาตมามาก็ไม่เคยเห็นมัน ในชาติเนี่ย เพิ่งไปเห็น เวลาคนจะถ่ายรูปมันนั้นมาบอกว่าไอ้หมีพูดภาษาไทยต้องมองกล้องหน่อยมันมองกล้องเลยพอต้องหัวเราะกันเป็นหมู่เลยเนี่ย ทำไมมันรู้ภาษาไทยมันไม่ใช่หมาไทย คนก็ยิ่งแปลกใจเวลามานั่งดูจริงๆนะจึงรู้จักว่ามันเคยเป็นหลานมาแต่ก่อน มันขโมยกินของของเจ้าของบ้านนั่นนะ เขาทำบุญ แล้วก็มันตกนรกมาเกิดเป็นสุนัขเลยยังมาอยู่บ้านดูด้วยอีกอยู่ นี่ มันก็เลยเห็นกันมามากกันมาก็จะไม่เล่ามากอะไรมัน ให้ญาติโยมทั้งหลายนี่พากัน มีความเข้าใจว่าคนทำบาปความชั่วผิดศีลธรรมนี่ ได้ไปตก นรกตามอำนาจของกรรมที่ตนเองได้สร้างสมอบรมเอาไว้ บุคคลใดที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เราจึงเห็นว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่มันไม่สมบูรณ์ต่างกัน จึงมีหูหนวกตาบอดปากแหว่งแขนขาดขาขาด ขาเล็กขาใหญ่อะไรขาสั้นขายาว อาตมาไปประเทศอินเดีย ก็เลยไปเห็น มานี่นะ อันมาเทศเฉยๆวันนี้เห็นกับตาเลยไปงวดนี้มัน ขาข้างหนึ่งมันยาวแค่นี้นะแต่ข้างหนึ่งมันยาวขนาดนี้นะ จริงๆเราก็เดินได้เหมือนกันแต่ว่า มันเป็นขา มันนี่เห็นชัดเลยงวดนี้ไปเห็นชัดแล้ว พูดเฉยๆแต่ก่อนมัน นี่มันเป็นจริงๆตามอำนาจของกรรมที่เขาทำไว้ ก็ไปตัดแข้งตัดขาไปทำ หูทำตาไปตัดปากตัดศพตัดจมูกเขาก็เป็นอย่างนี้ ก็คิดดูสิว่าออกจากนรกมาแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้อย่างนี้อยู่ แหมก็จะได้มีตามีหูมีจมูกมีปากมีอะไร เรียบร้อยสมบูรณ์เป็นหญิงเป็นชายนี่ไม่รู้ว่าจะเอากี่ชาติแหละ